ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีแฟนบอลทั่วทุกมุมโลกครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามครับนี่เป็นเกมที่คุณนั้นจะพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับเกมการแข่งขันในวันนี้ครับวันนี้อยู่กับผมธีริศ บันหนองสาและคุณสรุตวิทูวินิตครับ วันนี้เป็นเกมที่น่าตื่นเต้นมากๆนะครับที่เราจะได้ดูเกมที่สุดเข้มข้นวันนี้ครับ สำหรับวันนี้เราจะได้ดูเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะเจอกับเรอัลมาดริดครับ
เอาละครับวันนี้บรรยากาศยอดเยี่ยมจริงๆครับผลการแข่งขันฟุตบอลจะเป็นอย่างไรครับเราเชียร์กันให้สนุกเชียร์กันให้เต็มที่ครับไปสนุกด้วยกันครับ
เฟราน ตอเรส ฟรานซิส คอกโกแลง อาร์นาลดันจูมาเอาละครับมีโอกาสทองแล้ว เอนดริก ซีดานได้บอล จังหวะนะโอกาสดีมากๆแล้วครับลูกนี้ เอาละครับเข้าประตูไปแล้วครับคุณผู้ชม มาแล้วครับประตูแรกของเกม
โอ้โหย้อนกลับมาดูความยอดเยี่ยมของเขาอีกครั้งหนึ่งครับประตูนี้ครับถึงแม้จะโดนกองหลังกดดันอยู่ก็ตามนะครับ นี่ครับยังเอาตัวรอดไปแล้วทำประตูได้ด้วยครับสุดยอดครับ
กลับมาลุยกันต่อครับตอนนี้เรอัลมาดริดโดนนำไปแล้วนะครับ โรนัลดินโญ่ โรเบโต คาร์ลอสได้บอล โรเบโต คาร์ลอส เข้าสกัดได้ดีครับบอลออกข้างเป็นลูกทุ่มครับ มาราโดน่า บุสเกตส์ได้บอล โอกาสจดจ่อ เรียบร้อยครับโอ้โหวันแรกเข้าไปแบบสุดสวยครับ
มาดูกันอีกทีนึงครับมาวางมาได้แม่นยำจริงๆนะครับจุดนัดพบเลยครับลูกนี้นี่ครับมาดูครับอยู่ถูกที่ถูกเวลาครับยิงเข้าไปเผาขนแบบนี้ไม่เหลือสิครับเป็นประตูครับ
อาร์นาลดันจูมา เรอัลมาดริดนั้นได้พาบอลลุยขึ้นมาแล้วครับแม่เสียดายครับเกมรุกกำลังมาเลยครับแต่ว่าบอลมาเสียตรงนี้ โอกาสทองฝังเพชรมาแล้วครับตรงนี้ เซฟได้ยอดเยี่ยมเลยครับ จดจ่อกับประตูนะครับพุ่งเซฟออกไปได้ครับ ได้เตะมุมติดๆกันเลยครับ เรียบร้อยครับโอ้โหถึงตรงนี้เกมแทบขาดไปแล้วครับ
เรากลับมาดูช็อตนี้กันอีกครั้งนึงครับดูครับจังหวะที่เปิดบอลเข้ามาครับไม่มีใครประกบเลยครับตรงนั้นแล้วก็มงเข้าประตูไปอย่างสวยงามครับลูกนี้เป็นประตูที่ยอดเยี่ยมครับ
อานาลดันจูมา ทดเพิ่มสามนาทีเป็นอย่างน้อยครับ ลูกนี้บอลฉลับออกข้างไปครับกลายเป็นบอลทุ่ม เกมรุกมาแบบต่อเนื่องครับ โอ้เสียดายครับเกมรุกกำลังทำมาดีเลยครับแต่ว่ามาเสียบอลตรงนี้ครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟรีคิกของเรอัลมาดริดครับ ลูกออกไปแล้วนะครับเป็นลูกตั้งเตะออกมาจากประตูครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมเกมในช่วงครึ่งหลังกันต่อครับ ว่ากันต่อในช่วงครึ่งหลังนะครับต้องบอกว่า สี่สิบห้า นาทีแรกที่ผ่านไปโอ้โหเรอัลมาดริดผิดฟอร์มไปเยอะเลยครับ เซอร์กิโอ บุสเกตส์ เอนดริก โอ้โหโอกาสมาครับ ไปกันใหญ่ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้สกอร์ไหลแล้วครับนำไปถึงสี่ประตูไปแล้วครับ
แล้วกลับมาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหจังหวะนี้โซโล่เดี่ยวมาแต่ไกลเลยครับนี่ครับแล้วก็เข้าไปทำประตูได้ครับยอดเยี่ยมจริงๆครับต้องปรบมือให้ครับลูกนี้
มาราโดน่า ฟรานซิส คอกโกแลง เฟราน ตอเรส อานาลดันจูมา เกมรับทำได้ดีเลยครับ เก็บบอลไว้ไม่ได้ครับ รอยคีน โรนัลดินโญ่ได้บอล ซิเนดินซีดาน บอลอยู่ที่ซีดาน รอยคีน วินนี่จูเนียร์ได้บอล เอนดริก จอสุดๆเลยครับ ลูกนี้บอลฉลับออกหลังครับกลายเป็นลูกเตะมุมครับ แมนยูไนเต็ดเขาเปลี่ยนตัวครับ เคลียร์พ้นพื้นที่อันตรายครับ คาร์ลอสมาครับจะยิงไหมลูกนี้เอาแล้วครับเข้าประตูไปแล้วครับคุณผู้ชม ขาดครับต้องใช้คำว่าเกมนี้ขาดครับสู้กันไม่ได้
กลับมาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะที่ลุยเดี่ยวมาคนเดียวเลยครับโอ้โหไม่มีใครจับเลยครับ แล้วเข้าไปทำประตูได้ครับโอ้โหสุดยอดครับประตูนี้ครับ
ได้เวลาเปลี่ยนตัวครับ บอลไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เอาละครับตรงนี้เกมบุกลุยขึ้นมาแล้ว รถโอกาสมาแล้ว มาลูกนี้พุ่งเซฟได้ครับหมดเวลาการแข่งขันเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปในเกมนี้ครับ
ใช่ครับถูกต้องเลยครับวันนี้ฟอร์มไม่ดีครับแพ้ด้วยผลห่างประตูที่เยอะขนาดนี้นี่ ผิดพลาดกันไปหมดเลยครับทั้งเกมรับทั้งแดนกลางด้วยครับวันนี้ก็ต้องยอมรับเลยครับว่าสู้ไม่ได้จริงๆ